ตบมือด้วยนะจ๊ะโอ้ด้านหลัง มี heart ด้วยใช่ไหม อ่ะยังไงสิ สวัสดีทุกท่านครับโอ้โห กำลังใจเสียงกรีดร้อง ขอบคุณมากๆครับ ว่าไงครับ ว่าไงครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่า คิดถึงทุกคนมาก สวัสดีครับเราไม่ได้เจอกันมานานเลย นะครับ เราเจอกันทั้งทีแหมทำไมทุกคนไปอยู่ในน้ำหมดแล้วล่ะนะอ๋อไม่ใช่อ๋อรอบข้าง วันนี้ถือว่าเป็น feel ที่แบบว่าไม่ค่อยได้ เจอกันเท่าไหร่ที่เรียกว่าร้องแล้วทุกคนจะได้ไปอยู่ห่างไกลกันส่วนมากทุกคนจะ ได้อยู่ว่าใกล้ชิดอยู่หน้าเวทีอ่ะตอนนี้ถ้าใครอยากจะจับมือ ต้องว่ายน้ำมาถูกต้อง แม่ใครเขาจะลงทุนเปียกทั้งตัวขนาดนั้นนะ ฮะให้ผมเดินไปเหรอ ตอนนี้คงได้แค่ทางนี้นะฝั่งนั้นน่าจะไม่สะดวกนะ น่าจะฝั่งนี้นะ ข้างหลังตรงนั้นมีคนยืนอยู่หรือเปล่าฮะ ต้องขออภัยด้วยพอดีผม สายตาสั้นมองไม่ค่อยเห็นนะ <laughs> มีใช่ไหมสวัสดีทุกท่านด้วยครับนะฮะ น้องเลโอรายงานตัวด้วยนะครับผมวันนี้ที่สมุทรปราการวันนี้ครับเป็นงานลอยกระทงนะครับอีกหนึ่งปีที่เราเจอกัน แต่ที่นี่คือครั้งแรกนะครับวันนี้มามอบเสียงเพลงให้กับทุกคนได้ฟังวันนี้ครับ วันนี้จะมาในแนวที่ว่าจะไม่ได้มีเพลงสนุกอะไรมากมายจะมาร้องเพลงช้าๆให้ทุกคนได้ฟังตลอดในวันนี้นะจ๊ะพร้อมกันไหมครับ ถ้าพร้อมขอเสียงดังสักหนึ่งทีหน่อยได้ไหมครับผม โอเคครับมาฟังเพลงต่อไปกันเลย เฮ้ยนี่ใครอยู่ไกลๆนี่ผมเห็นมีจอด้วยนะครับเห็นกันใช่ไหมฮะจอด้านหลัง เห็นนะ ดนตรีมอนิเตอร์ข้างหน้าเบานิดนึงนะครับขอบคุณครับ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบกันนะครับบทเพลงที่นำมาในวันนี้นะฮะ ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป.4 ผมสัญจรจากดอนเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า นักร้องคนซื่อที่ชื่ สายันสัญญา เป็นเด็กบ้านนอกคอกนา เสียงโชคชะตามากับเสียงเพลง ฟังเสียงเพลงร้องจากน้องคนใหม่ แม้ยามคุณว่าวุ่นสวงใน ผมกล่อมใจ คุณด้วยเสียงเพลง ยามไหน คุณเศร้า ผมเฝ้าขับร้องบรรเลง ขับกล่อมให้หายวังเวง ฟังเสียงเพลงแล้วอย่าวอน ก่อนหลับตาฝัน ฟังเสียงสายันสักหน่อย เปิดเครื่องรักคอยคอยผมจะคอยกล่อมให้คุณนอน หยิบวิทยุ วางไว้ที่ใกล้ใกล้หมอน นอนเถิดนะคุณนอน นอนหลับฝันถึงสายันสัญญา ฟังเสียงบรรเลงจากเพลงลูกทุ่งขอวอนแฟนบ้านป่าในกรุง โปรดช่วยพยุงด้วยความเมตตา เพราะความจนยากผมจึงต้องจากบ้านมา ไม่มีเงินค่าช่อนา สายันสัญญา จึงมา ร้องเพลง สวัสดีจ้าสวัสดีคนทางนี้ด้วยนะครับ มาทักทายกันนะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ จับมือหน่อย อ่ะ สวัสดีครับ